เพราะก่อนที่เราจะแก้ปัญหานะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไร ขั้นแรกสุดเลยนะคะ เราต้องมาประชุมครอบครัวกันค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลย เพราะไม่ว่าเราจะวางแผนในการปิดหนี้ได้ดีแค่ไหน ถ้าสุดท้ายเนี่ยเรายังทำนิสัยแบบเดิมนะคะ แล้วก็ยังไม่มีวินัยทางการเงินที่ดีเหมือนเดิม สุดท้ายเราก็อาจจะกลับไปที่ปัญหาเดิมๆ หรือแย่ลงกว่าเดิมอีก สมมติว่าเรามีสินเชื่อกับ A นะคะ อยู่ที่ 10,000 บาท ที่ดอกเบี้ย 16% แล้วเราก็มีหนี้คงค้างกับ B นะคะ อยู่ที่ 100,000 บาท ที่ดอกเบี้ย 16% เท่ากัน คำถามคือเราจะปิดอะไรก่อนระหว่าง A กับ B คะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงจะเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่ต้องแบกรับภาระหนี้ต่อจากคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งบางคนนะคะก็ต้องใช้หนี้แทนคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิต หรือบางคนก็ต้องช่วยผ่อนบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ต้องกู้ไว้ หรือช่วยปิดหนี้นอกระบบของคนในครอบครัวค่ะ ซึ่งการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะนอกจากจะต้องจัดการเรื่องเงินเงินทองทองแล้วนะคะ ยังต้องดูแลจิตใจทั้งของตัวเองและคนในครอบครัวอีกด้วยค่ะ จากประสบการณ์นะคะที่น้ำได้มีโอกาสได้พูดคุยกับหลายๆคนที่อาจจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเครียดนะคะ แล้วก็สับสน แล้วก็จะรู้สึกว่าหาทางออกตัวเองไม่เจอ แล้วก็จะรู้สึกกับตัวเองว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งการที่เราคิดแบบนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดเลยค่ะ แต่บางครั้งเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าการที่เราคิดแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทางออกเสมอไป ทางออกที่ดีค่ะ คือการที่เราควรจะต้องมานั่งคุยกับตัวเองนะคะ หรือคุยกับในครอบครัวของเราเอง และก็คุยกันต่อว่าเราจะไปต่อกันอย่างไร และวิธีการขจัดความเครียดนะคะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรัดตัวเองเกินไปค่ะ แต่ค่อยๆหาทางแก้ปัญหาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หรือพูดคุยกับคนที่เรารู้จักที่สามารถช่วยเหลือกับเราได้ หรือคุยกับคนที่เรามีโอกาสที่รู้จักว่าเขาก็อาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกับเรา ค่อยๆคุยกันแล้วก็หาวิธีการ เชื่อว่าก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะหาทางออกในเรื่องของการเงินเจอ แล้วก็ทำให้ชีวิตจิตใจของเราเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยค่ะ EP นี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันค่ะว่าหากเราต้องเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราควรที่จะเริ่มต้นอย่างไร และมีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าในแง่ของกฎหมายนะคะ เราจำเป็นต้องรับผิดชอบหนี้ของครอบครัวแค่ไหน โดยเฉพาะในกรณีที่พ่อแม่ของเราอาจจะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ตามกฎหมายแล้วนะคะหนี้สินนะคะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกเช่นเดียวกันกับทรัพย์สินค่ะ ซึ่งทายาทนะคะจะต้องรับทั้งในส่วนชอบนะคะ แล้วก็รับในส่วนของหนี้ด้วย แต่ก็จะมีข้อยกเว้นที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือเราจะรับผิดชอบไม่เกินกับมูลค่ามรดกที่เราได้รับค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีหนี้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะแต่เรารับมรดกมาเพียงแค่ 1 ล้านบาท นั่นหมายความว่าเราจะรับผิดชอบในส่วนหนี้นี้เพียงแค่ 1 ล้านบาทเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก 4 ล้านเราไม่ต้องรับผิดชอบค่ะ ที่สำคัญนะคะ กฎหมายนี้นะคะ ใช้ได้กับการที่เรามีหนี้หรือสินเชื่อในระบบเท่านั้นนะคะ เช่นหนี้ธนาคาร หนี้สหกรณ์ เราจะไม่รวมหนี้ตรงนี้กับหนี้นอกระบบนะคะแล้วถ้าต้องจัดการกับหนี้ของครอบครัวค่ะ เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง วันนี้ค่ะนะมี 5 ขั้นตอนสำคัญมากๆเลยนะคะ มาแนะนำกัน ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะต้องสำรวจแล้วก็ประเมินสถานการณ์ก่อนค่ะ เพราะก่อนที่เราจะแก้ปัญหานะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไร ขั้นแรกสุดเลยนะคะ เราต้องมาประชุมครอบครัวกันค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะมาเปิดใจแล้วก็เปิดตาในการพูดคุยแล้วก็พูดถึงงบการเงินของเราที่มีในการรวบรวมหนี้สินทั้งหมดที่มีออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญากู้ยืม ใบเสร็จ หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการผ่อนชำระต่างๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ให้บันทึกว่าเรามีหนี้หรือมีสินเชื่อกับที่ไหนบ้าง และแต่ละที่ค่ะเรายังเหลือเป็นยอดคงค้างเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ต้องใช้เวลากี่ปีเพื่อจะปิดยอดทั้งหมด คล้ายๆกับการทำบัญชีครัวเรือนนั่นแหละค่ะเพราะพอเราเห็นตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนในขั้นต่อไปได้ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ พอเราเห็นรายการหนี้สินของเราทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่เราจะต้องเจรจากับเจ้าหนี้ค่ะ ซึ่งการเจรจานะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวหรือกังวลว่าการที่เราไปเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้นะคะ มันจะเป็นผลดีหรือเปล่า แต่เชื่อไหมคะว่าการที่เราเนี่ยเดินเข้าไปหาเขาพูดคุยกับเขาตรงๆเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราหนีปัญหา ซึ่งจะทำให้สถานการณ์กลับแย่ลงกว่าเดิมค่ะ ซึ่งการที่เราไปเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้นะคะ หรือพูดคุยกับสถาบันการเงินอย่างชัดเจน ก็จะเรียกความภาคภูมิใจตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะนั่นหมายความว่าเราต้องรวบรวมความกล้า รวมถึงรวบรวมวิธีการที่เราจะเข้าไปเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้อย่างตรงไปตรงมานะคะ ซึ่งเราก็ต้องอธิบายให้กับเขานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา คุณพ่อคุณแม่เกิดอะไรขึ้น ครอบครัวเรามีปัญหาตรงไหน ทำไมเราถึงต้องมารับผิดชอบในส่วนของภาระหนี้ตรงนี้นะคะ โดยเรานะคะอาจจะต้องขอดูรายละเอียดของหนี้สินที่เรามีกับทางสถาบันการเงินหรือทางเจ้าหนี้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเลยค่ะว่าสามารถที่จะปรับโครงสร้างหนี้ให้กับเราได้ไหม ขยายระยะเวลาในการผ่อนได้ไหมหรือลดจำนวนหนี้ของเราลงมาได้หรือไม่นะคะ และที่สำคัญค่ะในทุกๆครั้งที่เราเจรจานะคะอย่าลืมจดบันทึกทุกครั้งนะคะว่าเราคุยกับเจ้าหนี้วันที่เท่าไหร่เราคุยเรื่องอะไรเพื่อที่ถึงเวลาเราจะได้มีหลักฐานไว้สำหรับอ้างอิงค่ะและถ้าให้ดีนะคะโดยส่วนตัวของเราก็ควรจะมีแผนการในการชำระหนี้เพื่อที่เราจะได้เสนอให้กับเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหนี้ของเราด้วยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราไหวอยู่ที่เท่าไหร่ขอชำระหนี้เท่านี้นะขอใช้เวลากี่ปีนะคะแล้วก็เจรจาต่อรองกันเพื่อหาจุดลงตัวของทั้งสองฝ่ายค่ะขั้นตอนที่3นะคะนั่นก็คือการวางแผนจัดการหนี้ค่ะพอเรารู้ตัวเลขแน่ชัดแล้วคุยกับเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถึงเวลาค่ะที่เราจะต้องมีการวางแผนจัดการหนี้อย่างเป็นระบบค่ะโดยเริ่มจากการจัดลำดับความสำคัญว่าหนี้ไหนค่ะสำคัญที่สุดหนี้ไหนที่ต้องจ่ายก่อนและหนี้ไหนที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดนะคะโดยให้เราลองคำนวณดูค่ะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถผ่อนชำระได้เท่าไหร่แล้วดูว่ารายได้ของเราจะพอไหมถ้าไม่พอเราจะหาเงินจากไหนมาเติมและที่สำคัญมากๆนะคะก็อย่าลืมกันเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับเป็นเงินฉุกเฉินด้วยนะคะเพราะถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอีกครั้งหรือเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเราก็จะได้ไม่ต้องไปก่อหนี้เพิ่มนั่นเองค่ะน้ำจะมีตัวอย่างให้กับท่านผู้ฟัง2ข้อนะคะลองตอบกันดูลองคอมเมนต์กันดูนะคะว่าเราจะตอบอย่างไรนะคะข้อแรกค่ะสมมุติว่าเรามีหนี้หรือสินเชื่อกับธนาคาร A ค่ะดอกเบี้ยอยู่ที่ 16% แล้วก็ธนาคาร B นะคะอยู่ที่ 25% เราจะเลือกปิดอันไหนก่อนระหว่าง A กับ B คะเราควรจะต้องปิดที่ B ก่อนนะคะเพราะว่าดอกเบี้ยของ B ที่คิดสูงกว่า A นั่นเองค่ะ อันนี้ข้อนี้ง่ายนะคะข้อที่2ค่ะ สมมุติว่าเรามีสินเชื่อกับ A นะคะอยู่ที่ 10,000 บาทที่ดอกเบี้ย 16% แล้วเราก็มีหนี้คงค้างกับ B นะคะอยู่ที่ 100,000 บาทที่ดอกเบี้ย 16% เท่ากันคำถามคือเราจะปิดอะไรก่อนระหว่าง A กับ B คะ ปิดที่ A ก่อนนั่นเองนะคะถ้าสมมติดอกเบี้ยที่เท่ากันนะคะเราควรที่จะเลือกปิดในส่วนของวงเงินที่น้อยกว่าก่อนนะคะเพื่อที่จะได้จบไป1ก้อนนะคะและเราก็จะได้โฟกัสที่สินเชื่อ B ได้อย่างดีขึ้นนั่นเองค่ะและขั้นตอนที่4นะคะก็เป็นวิธีการที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือการหาแหล่งเงินทุนค่ะเพราะถ้าวันนี้เนี่ยเรารู้ตัวตัวเองแล้วว่าเราไม่ได้มีเงินหรือทรัพย์สินที่จะไปปิดหนี้ได้นะคะเราก็ต้องมาโฟกัสกันค่ะว่าแล้วเราจะมีช่องทางไหนบ้างที่ทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยอาจจะเริ่มต้นจากทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ได้ค่ะว่าเรามีอะไรไหมที่เราไม่ได้จำเป็นเลยหรือไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ลองเอาไปขายดูค่ะหรือถ้าสมมุติว่าเรามีหนี้หลายๆก้อนนะคะก็อาจจะลองดูในเรื่องของการรวบหนี้นะคะหรือรวมหนี้บางทีก็อาจจะช่วยลดภาระของดอกเบี้ยลงได้อย่างดีเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโครงการช่วยเหลือจากภาครัฐต่างๆที่น่าสนใจหลากหลายโครงการเลยนะคะก็ลองศึกษาดูว่าในระดับของเราเนี่ยน่าจะได้รับความช่วยเหลือจากแหล่งไหนบ้างนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยค่ะก็คือการหารายได้พิเศษก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะโดยอาจจะดูตัวเองนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนให้ความสนใจหรือว่าถนัดเรื่องอะไรนะคะลองเปลี่ยนแปลงความชอบให้กลายเป็นรายได้ก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งค่ะที่ทำให้เราปิดหนี้ได้เร็วขึ้นและขั้นตอนสุดท้ายนะคะข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงนิสัยค่ะแล้วก็เราต้องเริ่มต้นที่จะสร้างวินัยทางการเงินได้แล้วนะคะเพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยเพราะไม่ว่าเราจะวางแผนในการปิดหนี้ได้ดีแค่ไหนถ้าสุดท้ายเนี่ยเรายังทำนิสัยแบบเดิมนะคะแล้วก็ยังไม่มีวินัยทางการเงินที่ดีเหมือนเดิมสุดท้ายเราก็อาจจะกลับไปที่ปัญหาเดิมๆหรือแย่ลงกว่าเดิมอีกฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองให้เป็นนิสัยเพื่อจะได้รู้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่เรามีรายจ่ายอะไรบ้างจ่ายไปกับเรื่องอะไรแล้วก็พยายามที่จะตัดรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นออกไปแล้วก็ต้องเริ่มฝึกวินัยในการเก็บออมทุกเดือนนั่นเองค่ะซึ่งเวลาที่เราเริ่มต้นในการเก็บออมนะคะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มต้นได้น้อยจังเลยเราเริ่มต้นได้เปอร์เซ็นต์เก็บออมที่ไม่เยอะเหมือนคนอื่นแต่เชื่อไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใครเลยค่ะแต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราเองในการที่จะเริ่มเก็บเงินและจะไม่ก่อหนี้เพิ่มเด็ดขาดและนอกจากนี้นะคะการที่เราจะตัดสินใจในการที่จะมีหนี้หรือมีสินเชื่อหลังจากนี้นะคะเชื่อว่าถ้าเราวางแผนการเงินมาเป็นอย่างดีนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารในเรื่องของหนี้สินและก็สินเชื่อได้อย่างดีขึ้นค่ะ5ขั้นตอนที่เราพูดถึงไปนี้นะคะฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเยอะหรือทำยากหรือเปล่านะคะแต่อยากให้ทุกคนนะคะลองค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำทีละขั้นตอนนะคะเชื่อว่าสุดท้ายเราก็จะสามารถปิดหนี้แล้วก็มีวินัยทางการเงินค่ะและหลังจากที่เรานะคะได้รู้ใน5ขั้นตอนนะคะในเรื่องของการจัดการหนี้กันแล้วนะคะวันนี้มีของแถมนิดนึงค่ะเราจะมาดูกันค่ะว่าแล้วหนี้แต่ละประเภทเนี่ยมีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะเริ่มจากหนี้บ้านกันเลยค่ะซึ่งถือว่าเป็นหนี้ที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ เผชิญอยู่แล้วก็ถือเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดของหลายๆคนเลยนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราค้นพบว่าภาระทางการเงินของเราเนี่ยในการผ่อนชำระหนี้เรื่องบ้านตรงนี้ค่ะมันหนักเกินไปวันนี้ก็จะมีวิธีทางเลือกอยู่นะคะ 2-3 ทางในการที่จะช่วยเราเรื่องนี้นะคะทางแรกค่ะนั่นก็คือการที่เราควรที่จะไปรีไฟแนนซ์บ้านนะคะโดยถ้าสมมุติว่าเรากู้มานานแล้วนะคะแล้วก็วงเงินยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะดอกเบี้ยในตลาดก็ถูกลงการรีไฟแนนซ์นะคะก็สามารถช่วยในการลดภาระผ่อนต่อเดือนได้เยอะไปเลยทีเดียวค่ะและอย่างที่2นะคะก็คือการติดต่อไปที่ธนาคารนะคะเพื่อดูโครงการที่ช่วยเหลือต่างๆค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะหลายหลายธนาคารก็จะมีโครงการที่ช่วยลูกหนี้บ้านอยู่นะคะโดยยกตัวอย่างเช่นการพักชำระเงินต้นจ่ายแค่ดอกเบี้ยไปก่อนหรือขยายระยะเวลาในการผ่อนให้นานขึ้นเพื่อให้มีงวดในการชำระที่น้อยลงนะคะ และทางเลือกสุดท้ายนะคะถ้าสถานการณ์ตรงนี้มันหนักจริงๆและบีบรัดเราจริงๆนะคะสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คืออาจจะต้องขายบ้านเพื่อปลดชำระค่ะซึ่งการขายบ้านไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายนะคะเพราะว่าการที่เราขายบ้านก็เท่ากับเราปลดภาระออกไปพอวันหนึ่งที่เราดีขึ้นเราก็อาจจะกลับมาซื้อบ้านที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นบ้านที่เหมาะสมกับฐานะของเราได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเจอแล้วก็ถือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตที่ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะเพราะว่าหนี้ในส่วนของบัตรเครดิตนะคะหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลจะมีดอกเบี้ยที่สูงถึง 25% ต่อปีเลยนะคะฉะนั้นวิธีในการจัดการอันดับแรกเลยค่ะก็คือการที่เราจะต้องเจรจากับธนาคารค่ะหรือพูดคุยกับเขานะคะว่าเราสามารถที่จะขอลดดอกเบี้ยได้ไหมเพราะรู้ไหมคะว่าหลายๆธนาคารก็มีโปรแกรมในการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะโดยสามารถลดดอกเบี้ยลงเหลือเพียงแค่ 7-8% ต่อปีซึ่งก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็อาจจะลองดูในเรื่องของการแปลงหนี้บัตรเครดิตนะคะให้กลายเป็นหนี้ระยะยาวเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่เราจะใช้บัตรเครดิตนะคะนั่นก็คืออย่าจ่ายแค่ยอดขั้นต่ำเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยติดกับดักหนี้ไปอีกนานแสนนานและก็ดอกเบี้ยก็จะทบต้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นหนี้สหกรณ์ค่ะซึ่งหนี้สหกรณ์นะคะก็เป็นหนี้ที่เราต้องตรวจสอบให้ดีด้วยค่ะเพราะหนี้สหกรณ์ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีในเรื่องของประกันชีวิตที่คุ้มครองหนี้เนี่ยติดมาด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเกิดเสียชีวิตก็ให้รีบติดต่อสหกรณ์เพื่อตรวจสอบในเรื่องเงื่อนไขของประกันนะคะเพราะว่าบางทีประกันเนี่ยก็อาจจะจ่ายหนี้ให้กับเราได้ทั้งหมดเราจะได้ไม่ต้องรับภาระนั่นเองแต่ถ้าต้องรับผิดชอบในส่วนของหนี้สหกรณ์จริงๆนะคะก็จะมีความยืดหยุ่นอยู่ค่ะในเรื่องของการช่วยเหลือสมาชิกที่ค่อนข้างดีเลยค่ะก็สามารถเข้าไปเจรจาแล้วก็ขอปรับโครงสร้างหนี้ดูและอย่าลืมนะคะสอบถามถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้รับในฐานะของสมาชิกได้ด้วยเพราะบางสหกรณ์ค่ะก็จะมีเป็นกองทุนช่วยเหลือพิเศษหรือสวัสดิการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระหนี้ของเราได้ฉะนั้นนะคะไม่ว่าเราจะเป็นหนี้ประเภทไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ไม่จำเป็นต้องหนีปัญหานะคะแล้วก็ต้องรีบจัดการหนี้เนี่ยตั้งแต่เนิ่นๆเพราะยิ่งปล่อยไว้นานดอกเบี้ยก็จะยิ่งทบต้นแล้วก็พอกพูนไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะทำให้เราเนี่ยตกอยู่ในความเครียดแล้วก็อยู่ในภาระอีกนานแสนนานเลยค่ะการจัดการกับหนี้ของครอบครัวนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนักหนานะคะทั้งกายและก็ใจค่ะแต่อย่างที่เราได้เห็นกันแล้วในวันนี้นะคะว่าวันนี้เรามีวิธีการและก็มีทางออกเสมอสิ่งที่สำคัญนะคะอย่าหนีปัญหาเผชิญหน้าอย่างมีสติวางแผนการเงินให้ดีและอย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจของตัวเองด้วยนะคะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราและเราก็จะเป็นทางออกของทุกปัญหาค่ะเชื่อว่า EP นี้นะคะเนื้อหาจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะคะว่าเรามีวิธีการในการจัดการเรื่องหนี้ทั้งของตัวเองแล้วก็ในครอบครัวอย่างไรสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่าพบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือน้ำ Finance ทุกสัปดาห์พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพและไม่มีวันอดตายค่ะพบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon